ไปต่อกันในเรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะ โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลปัตตานีได้จัดกิจกรรม Open House และ OCOP นะคะ One Class One Product เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ความเข้าใจและประชาสัมพันธ์การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล อำเภอเมืองปัตตานี นายสุรศักดิ์เกลี้ยงสะอาด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปัตตานี ได้เปิดงาน Open House และ OCOP One Class One Product ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการ ครูนักเรียน คณะกรรมการสภาสถานศึกษาเข้าร่วม นายณัชนนท์ พรหมแดง ประธานคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลกล่าวว่า กิจการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจ และประชาสัมพันธ์การจัดการเรียนการสอน ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่และใกล้เคียง
โดยปีนี้นะครับมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบสาม แห่ง มีการจัดกิจกรรม OCOP หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์เป็นประจำทุกปี เพื่อสร้างสรรค์องค์ความรู้แก่ผู้เรียน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะ และได้สัมผัสบรรยากาศการจัดกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ และอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะครับ ภายในงานครับมีการแสดงบนเวทีของนักเรียน การจัดแสดงนิทรรศการตลาดนัด OCOP การการแนะแนวรับสมัครนักเรียนห้องเรียนพิเศษ และห้องเรียนทั่วไป รวมถึงการแสดงและประกวดแฟชั่นโชว์ หกสิบ ห้องเรียนและ หกสิบ ผลิตภัณฑ์ครับ